ก็แบบว่าบางทีออยรู้ตัวว่าออย entertain ท่านผู้ชมไม่เก่งออยก็เลยว่าพัฒนาที่จะแบบเล่นกับคนดูบ้างอะไรบ้างถูกไหม ทุกคนมีมุมแข็งมุมอ่อนหมดค่ะทุกคนมีมุมแข็งมุมอ่อนหมด ทุกคนบอกว่า ออยเก่งขึ้นออยอ่านคอมเมนต์นะทุกคนว่า ชอบพี่สีฟ้าแต่งชุดนางจุลสารเรียบร้อย ไม่ค่อยพูดพูดน่ารัก ทุกคนนี่มันเป็นอย่างนี้ทุกคนอะตั้งแต่เข้ามาดูบ้านบารมีใหม่ๆจะบอกว่า ออยเก่งขึ้นออยกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้นเล่นเก่งขึ้นจริงๆแล้วว่าออยเล่นลิเกแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่แค่ บางครั้งมันอยู่ในจุดที่มันไม่ใช่หน้าที่เราที่เราจะ เป็นคนเล่นมันไม่ใช่หน้าที่เราที่จะเป็นคนพูด ออยจะเป็นคนไม่พูดแทรกคนอื่นเวลาที่เขาพูดอยู่ถ้าทุกคนสังเกตนะออยจะไม่พูดแทรกถ้าไม่มีจังหวะจริงออยจะไม่พูดแทรกหรือว่าอะไรกับคนอื่นเพราะว่าการพูดแทรกพูดแหย่พูดเล่นในฉากที่เราไม่ใช่ฉากเราอ่ะมันจะเป็นหน้าที่ของเจ้าเติ้ลเจ้าโน่นนี่นั่นใช่ไหมออยจะพูดแทรกหรือพูดเล่นในแค่ตอนเกี้ยวเท่านั้นออยจะไม่ค่อยพูดแทรกบทของคนอื่น แล้วพอมาหลังๆแรกๆทุกคนจะดูดำดงดำดงดำดง ดูดำดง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 มาตลอดออยจะมีหน้าที่แค่อะไรออกไปร้องเพลง เด็ดกุหลาบ แล้วก็เกี้ยวหลักๆมีแค่นั้นสองฉากแต่พอมาหลังๆทุกคนได้ดูเรื่องอื่นที่ออยมีหน้าที่เยอะกว่านั้นออยจะบอกว่าออยเล่นเก่งขึ้นจริงๆแล้วออยเล่นลิเกแบบมาตลอดแล้วแต่แค่ เป็นแค่บางเรื่องเท่านั้นที่เราสามารถทำหน้าที่เราได้โชว์ศักยภาพเราได้แค่นั้นเอง บางเรื่องเราจะได้โชว์ศักยภาพมากขึ้นในมุมมองที่แบบว่า คำพูดคำจาฉะฉานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่บทบาทเราได้รับมากกว่าว่าเราได้รับเป็นตัวอะไรเราควรพูดแค่ไหน พี่ออยดู relax ใช่ค่ะอาจจะ relax ด้วยเพราะว่าแรกๆเราทำตัวไม่ถูกว่า เราจะพูดอะไรเพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะกลัวถ้าพูดตรงๆค่อนข้างเดินแรกๆว่ากลัวจะพูดไปแล้วแบบเอ๊ะมันจะมีดราม่าไหมคนจะมองว่าเราเกาะหาแสงไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าไม่ค่อยพูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยพูดดีกว่าแต่พอมาหลังๆพอเราแล้วอ๋อมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นและทุกคนก็รู้จักเรามากขึ้นว่าเราเป็นคนยังไงว่าเราประสงค์เราไม่ได้ประสงค์ร้ายนะเวลาเราพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็กล้าจอยกล้าเล่นมากขึ้น งั้นวันนี้ออยต้องเล่นบทนางร้าย พี่แนทไม่ยอมให้หนูเล่นน่ะ
สวัสดีค่ะแม่เบน
สวัสดีครับแม่เบนสวัสดีครับแม่เบนสวัสดีครับ ต้องไปย้อนหลังจะเห็นน้องออยเล่นได้หลายบทบาท ใช่ หนูจะบอกว่าหนูเล่นลิเก เต็มที่แบบนี้จริงจังแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่แค่ทุกคนคือแบบว่า ยังไม่เคยดูหนูในบทอื่นๆไง บทอื่นๆที่ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นนางร้ายนะ แต่ว่า